สวัสดีค่ะ การพากินค่ะ วันนี้เราคงอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เราอยู่หน้าสวนน้ำนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปกินข้าวต้มปลาเจ้าเด็ดเจ้าอร่อย จะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณป๋าโอ้ขอบคุณคุณป๋ามากเลยที่ให้เรามาถ่ายรายการนะคะ
อืม
อันนี้คือคุณป๋าเจ้าของร้านข้าวต้มปลาอ่างศิลาค่ะ ที่ร้านนี่มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
มีข้าวต้มปลาข้าวต้มกุ้งข้าวต้มหมึกแล้วก็ข้าวต้มหมูสับ
แล้วพวกมีหัวปลาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีครับหัวปลา
อ๋อแต่ว่า
ข้าวต้มหัวปลาแต่ไม่ได้เอามาเลี้ยง
คือ อ๋อไม่ได้เอามาเรียง จะต้องเป็นลูกค้าประจำเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเรามี หัวปลาจะกินต้องรีบมา มาช้าอดนะจ๊ะ แล้วเปิดขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ทุกวัน
หยุดหยุดทุกวันอาทิตย์
อ๋อ
ขายจันทร์ถึงเสาร์
ขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ
มีอะไรบ้างอะ
ก็นี่ค่ะ ที่ร้านเขาก็จะมีปลาค่ะ หมึก แล้วก็กุ้งค่ะ วันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ ที่เรามาแล้วมีหมึก ถ้าหมึกไม่สดเขาจะไม่เอามาขายค่ะ
<laughs>
ข้าวต้มปลาที่เราบอกว่าร้านนี้เด็ดและอร่อย อย่างแรกเลยค่ะ ที่เด็ด น้ำซุปค่ะ น้ำซุปของที่นี่นะคะ จะหอมอร่อยไม่มีกลิ่นคาวค่ะ
ว้าว
อย่างที่สองค่ะ ข้าวนี่ค่ะ ข้าวค่ะ ข้าวที่นี่นะคะ หุงบานเม็ดสวยกำลังทานเลยค่ะ น่าทานมากเลย อย่างที่สามค่ะ วัตถุดิบ ที่นี่ ใช้แต่ของสดสดใหม่ๆค่ะ มีทั้งปลาหมึกแล้วก็กุ้ง ปลาสดๆเลยค่ะ
อย่างสุดท้าย
อย่างที่สี่รู้ไหมคะคืออะไร
ไม่รู้ครับ
น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของที่นี่
เด็ด
เด็ดอย่างงี้ เพราะอะไร เพราะว่าเมียเจ้าของร้านเป็นคนทำ ไม่พูดเยอะค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ
ดูสนิทกับเจ้าของร้านนะคะ
สนิทค่ะ สนิท หน้าเหมือนกันไหมคะ
เอาเลยป่ะ
ข้าวต้มปลาหนึ่งค่ะ รวมมิตรหนึ่งแล้วก็ลวกจิ้ม ร้านนี้นะคะ ร้านนี้ทำกันสองคนผัวเมียค่ะ ดูสิคะ สามัคคีค่ะ เป็นคู่รักแห่งปีเลยก็ว่าได้อะ ข้าวต้ม ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ
อ้าวทำไมทำเป็นน่ะ
เป็นญาติกันนะ
ญาติกัน เรามาทำต่อกัน
ว้าว
น่าทานไหมคะ ข้าวต้มรวมมิตรค่ะ ร้านป๋าอ่างศิลา ไปค่ะ ไปกินกันค่ะ นี่ ข้าวต้ม ร้อนๆเลยค่ะอันนี้เป็นข้าวต้มปลาค่ะ
อันนี้อะไรข้าวต้มแล้ว อ่า
อันนี้เป็นข้าวต้มรวมมิตร
ครับ แล้วก็
ดูสิคะ
อันนี้ปลากับหมู
ใช่ ปลาหมู อันนี้หมึกกับหมู
โอ้โห หมึก
หมึกใหญ่มาก
เป็นมัน
ดู ว้าว จะบอกว่าข้าวต้มร้านนี้ไม่ต้องปรุงเยอะค่ะ เพราะว่าน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเด็ด เติมอย่างเดียวก็พอสำหรับใครที่ทานเผ็ด ใส่พริกป่นไปอีกนิดนึง สุดยอดแล้ว
นะขอดูน้ำจิ้มหน่อยครับ
ค่ะ น้ำจิ้ม
จิ้มเด็ด ข้นความข้นฮะดูความข้น
นี่ โอ้โห น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ใส่ไปค่ะ ทานเผ็ดก็
เฮ้ยกินกับน้ำจิ้มอย่างเดียวก่อนกินน้ำจิ้มเด็ดแล้ว
อ๋อ น้ำจิ้มเหรอ โอเค โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ โอ้ย บอกแล้วว่าน้ำซุปดี ข้าวดี วัตถุดิบดี และน้ำจิ้มดี ครบจบในจานเดียว
พิกัดอยู่ตรงไหนครับ
พิกัดร้านป่าข้าวต้มปลาอ่างศิลานะคะ มาง่ายๆ นี่ดู หน้าสวนน้ำ สวนน้ำอยู่ตรงไหน รู้จักร้านหมูกระทะตันหยงเก่าปะข้ามสะพานมา พอข้ามสะพานมาปุ๊บ สังเกตซ้ายมือ มานิดเดียวถึงสังเกตซ้ายมือร้านอยู่ริมถนนเลย
อืม
อย่าลืมแวะมาทานกันนะคะ มาแล้วค่ะ ลวกจิ้ม นี่ ซอยพริกมาให้สดๆเลยค่ะ แม่ค้าคนสวยของเรา โอ้โห
น่าทานมากเลย
น่ากินมากค่ะ ร้านนี้บอกเลยว่า ของไม่สดเขาไม่ขาย หมึกนี่ ไปหากันสดๆเลยค่ะ ถ้าตกได้ตกเองแล้วนะคะเนี่ย ดูค่ะ ดู หมึกไม่สดเขาไม่ขายนะคะ นี่ค่ะ
จิ้มกับน้ำจิ้มจิ้มกับน้ำจิ้ม
จิ้มค่ะ จิ้ม
อืม
หมึกเนี่ยมีความกรอบมาก อร่อย ต้องมาลอง ร้านข้าวต้มปลาป๋าอ่างศิลา ข้าวต้มร้านนี้เป็นไงบ้างคะ
กลมกล่อมหอมพริกไทย
ไหนขอดูหมึกหน่อยค่ะ หมึกร้านนี้ตัวแบบ
สด
ตัวใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ โตๆ โอ้โห เต็มปากเต็มคำ เต็มปากเต็มคำ
ชิ้นใหญ่มาก สดดึงเลย มาจากทะเล
เชิญชวนให้คนมากินหน่อย
อร่อยมากร้านนี้
ชื่อร้านว่า
ข้าวต้มปลาป๋าอ่างศิลา
มองกล้องเลยดิป้า เอาไหมข้าวต้มปลาป๋าอ่างศิลาอร่อย ข้าวต้มปลาป๋าอ่างศิลาอร่อย ขอคำนิยามให้กับร้านข้าวต้มปลาหน่อยค่ะ 1 2 3ข้าวต้มปลาป๋าอ่างศิลา ข้าวต้มปลาป๋าอ่างศิลาเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยที่หนึ่งเลยครับ
ขอประโยคให้กับร้านข้าวต้มปลาป๋าอ่างศิลาหน่อยค่ะ
อะไรวะ
เอาใหม่นะ เมื่อกี้คัดเดี๋ยวพูดประโยคคำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นิยามให้กับร้านข้าวต้มปลาอ่างศิลาอ่านนะ 1 2 3ข้าวต้มปลาร้านป๋าอ่างศิลา
อร่อยอร่อย